ผมชื่อวิโตสกาลิตาผมเกิดที่ชิชิลีปี1925และตัวเล็กนั้นก็คือผมเองและผมยืนอยู่กับพ่อแม่ของผมและน้องสาวการเซสกาที่หน้าบ้านหลังเก่าของเราผมจำไม่ได้มากเกี่ยวกับประเทศเก่ารู้แต่ว่ามันแย่มากและวันหนึ่งพ่อผมก็ตัดสินใจย้ายออก ออกจากซิลีคามมหาสมุทรเพื่อมาสแสวงหาโชคในอเมริกาตอนนี้ครับว่าวิตโตก็ได้เล่าว่าเขารับเดินทางมาจากอิตาลีนะครับเข้าในอเมริกาตอนวัยเด็กนะครับกับพ่อแม่ของเขาเพื uh, ่อที่จะมาหางานทำนะผมแล้วก็เจอพวกมาเฟีย อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทำให้แบบพ่อแม่เขาเสียดรูให้กับพวกมาเฟียแล้วก็ทำให้เขาแบบไปอยู่ในเขตลิตเทิลอิตาลีในเมืองเอ็มพายเบย์นะผมซึ่งเมืองนี้เต็มไปด้วยอาชญากรรมแล้วก็เขาคนของวิโตนะต้องทำงานหนักและใช้ชีวิตยากจนมาตลอด ก็นะครับก็เมืองเต็มด้วยมาเฟียแล้วก็อาชญากรรมอ่านี่วิตตอนเด็กเลยน่ารักน่ารักอ่านี่ก็เป็นพ่อของวิโตครับอ่านรกมา e ตอนเด็กเลยเ่ t อ o o z e ก็แบบพอโดนเรียกไปทำงานแล้วก็แม่ก็ไม่ค่อยมีตัง กระเพ่อของวิตโตได้ไปทำงานแล้วับผมแล้วตอนนี้วิตโตกับวิโจอ่าไปปล้นร้านครังใช้ไฟฟ้าแล้วก็ตำรวจมาเห็นครับสวยไปตำรวจเห็นแล้วเฮียรันเครื่องเพชรนี่ว่ก็วิ่งหนีตอนนี้ตำรวจวิ่งตามแล้วโอเคโจวิ่งหนีไปแล้วนะครับผม แต่โจเอ้ไม่ใช่โจเนีวิโตหนีไม่พ้นครับโจมหนีไปแล้วไอวิโตก็โดนจับนะครับตอนนี้ยแลัวตกรถเรียบร้อยแลกววิโตโดนจับอ่าแล้วก็วิโตถูกนะครับส่งไปในสงครามโลกครั้งที่สอง ในฐานะของทหารอเมริกานะครับเชาร์าเอยเชอร์ซาอิตาลีเอ่อแล้วก็มาเริ่มชาตเตอร์ที่หนึ่งเดอะโอคอนซีนะผมโอเคเป็นเมืองเก่าอยู่ในเมืองซิซิลีอ่านตรงไม่รู้นะบมกวตอนนี้ปิโตได้แบบลอบเข้าไปในที่มั่นของคาสึกแหละตอนนี้อยู่ในที่มั่นของคาสึกแล้ว ก็มีปืนกลก็อันนี้ครับผมทำการแบบฆ่าประดานะก็ทหารของศัตรูเยอะครับอ่าตอนนี้วิโตแบบมากับเพื่อนโอเคมากับลุงแก่แล้วก็ไอ้ทหารมันจะฆ่านี่นะฆ่าคนลงเดี๋ยวเราต้องมาช่วยกัน ไหนมันจะฆ่าคนลงเหรอเล่นก okay, ันนะปึกแตกโอเครับก็๋ยวตอนนี้ราบุกกันปราเอ้ากดปุ่มเลยออกอ่ะออกกดคอนโทรลโอเคครับก็มันจะมีทุทนเรียวสอนไปด้วยนะเนี่ยอันนี้ก็ผมว่าเล่นแบบครั้งแรกเลยอาจจะแบบเฮ้ยต้นๆอ้อยๆมาถึงกันหน้าเท่าแล้ว มาถึงก็น่าท้าวเลยก็ประตูน่าจะเข้าไม่ได้ครับก็น่าจะต้องเข้าทางหน้าต่างใช่ไหมรู้จากอ่าน่าต้องโอเคต้องเข้าทางหน้าต่างโอเคครับเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วเปิดก่อนี่ยแมงยิงสนัดลั่นเจาะอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันกดเล็กหนึ่งเอาเอาแล้วเปิดออกมาแรงงานตาย พิทตอมังยอคอดแมนแคปก็ระเบิดคาเซอร์ก็แล้วก็ตอนนี้หน้าเท้าโอเคกด3โอเคถือไลฟ์เฟินเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยโอเคครับมีของเก็บด้วยโอเคก็เดี๋ยวเราต้องมาคบไวเพื่อนเนี่ยโอเค ครับเอรยิงไม่โดนโอเคครับก็ตอนนี้เราคือเราต้องเคลียร์พวกทหารโอเคเฮดช็อตไปเดี๋ยวเราต้องมาเอ้ยเหลืออีกตัวนึงเอ้ยเพื่อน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 เมื่อกี้ผมกดผิดนะไม่กดโดนลุกกิ้งโอเคตายไปซะโอเคก็ 9. โอ้ยเราต้องไปฝั่งโน,น้น โอ,เ,อ,เ,าอาเคครับรอเข้ามาโอเคมีท่านหนึ่งนายตากมีอีกไหมเอ้ยตรงนี้มีนึงตัวตายโอเคครับก็ดี๋ยวเราเข้าห้องกันเลยต้องถีบอ่ะกดอะไรบะกดคิวโอเคปามมือ,อตายซะโอเคคบเอ้ยโดนยิงอ่ตาตัวประกันตายไปเลยทีนี้ ประตูเข้าได้ไหมนยะเข้าไม่ได้นะครับอ่าจะอ,ออกทางนี้น้ำหมดน้ำหมดเอ่อ,ออ่อออออโอเคครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจัดการพัสึกที่มายิงเราอันม่ง<อ>เยอะซะเหลือเกินโอเคเพืออ่อนย อโอ้โหตกใจก็ตอนนี้มันยิงเข้ามาแล้ว๋ยวเราถือเป็นปืนพกกันแล้วกัน,นไม่นต่ออ๋อนี่มาที่ปืนใหญ่อ่ะไอะ้ปืนกลเนี่ยปืนใหญ่โอเค MG 1มโอเคมาเพวาะขาสึกแล้วยิงมันเออเอาวะเอเอมาแด่หุ้งมาแด่พุ้งมาได้ แค okay, บก็วนะิตโตครับอืมแงคอดเยอะตอนนี้หน้าเทาแขร่งเครียดหมดแล้วตอนนี้นยิงหมดครับยิงหมดครับยิงหมดครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได้เปิดแล้วรไม่กระสุนไม่มีหมดนะแคบก็โอ้เข้ามาได้นิดนึงจ้ะกระสุนคอดเยอะเปิร์นี้ไอรถถังต่อ วิตโตนิแล้ววิตโตบอกไม่อยู่แล้วรถถังมาขนาดนี้ิเอ๊ดิเชิี้วิทโตเนี่ยเพื่อนมันโอเคตอนนี้วิตโตสลบอยู่น่าจะโดนจากแรงระเบิดของรถถังนะครับก็โดนมันเล็งหัวแล้วใครมา หยุดกอนนี่กูเองกูมีข้อเสนอมาให้ส่งคามจบแล้วอ๋อนี่มาแกมาคก็มเมริกันช่วยเราว่ะมันเป็นเพื่อนมันจะฆ่าพวกนี้ให้เราเดี๋ยวมันเป็นคามมึงรู้จักหรือเปล่าเนี่ยยอนคามโลไงก็เป็นแบบเหมือนแบบมาสั่งให้แบบสงบศึกกนรนะผมก็วิตโตน่าจะรอดตาย ดอนคาน์โลหัวหน้าแกงซิซิเลียนอาหารกงองยามให้เขาเลยวันนั้นเหมือนแบบให้สงบสองขามันอะไรเงี้ยโอเคครับก็เขาหลดเด้งแล้วจบแล้วนะผมอ่าเมื่อกี้จบแล้วกับชัตเตอร์ที่หนึ่งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกด subscribe และถูกใจกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายๆ p r o โปรเจกต์ทำเลยอ่าแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของชับตัวที่2นะครับก็เดี๋ยวให้ดูเล็กน้อย ก็เดี๋ยวทิ้งท้ายไวตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็บายบายเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อพาร์ทหน้าครับผมขอบคุณครับ